สวัสดีครับ ผมหมอหลุยส์พลเดชนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใส่ซิลิโคนเข้าไปในร่างกายด้วยวิธีการใช้กรวยหรือว่า Keller Funnel นะครับ แต่ผมก็จะเอามาให้ทุกท่านได้ดูว่าวิธีการใช้มันเป็นยังไง แล้วเราจะเอาซิลิโคนใส่เข้าไปยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหล่อลื่นมันก่อน นะครับ หล่อลื่นเรียบร้อย แกะกล่องออกมาแล้วเราก็ไม่ต้องจับซิลิโคนออกมาใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็ค่อยๆใช้แรงมือด้วยความดันคงที่นะครับ ค่อยๆบีบลงไปนะครับผม ประโยชน์ของ funnel นะครับ เราจะไม่ต้องใช้มือเราเนี่ยจับตัวซิลิโคนเลย ป้องกันการเกิดพังผืดได้ ใส่เข้าไปอย่าง smooth เลย ไม่จำเป็นต้องไปดึงรั้งแผลให้เจ็บหรือว่าเกิดช้ำ ซึ่งถ้าแผลช้ำเจ็บอักเสบก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเป็นเกิดคีลอยด์ได้ นี่ก็คือข้อดีของการใช้ funnel ครับ หรือว่าที่เราเรียกว่ากรวยใส่นมนั่นเอง